พลอยกติกาในการร่วมสนุกเรามีแก้ว มีร่ม มีกระเป๋านะคะ ใครที่รู้ตัวว่ามีบัตรเครดิตการ์ดหน้าบัตรธนาคารอะไรก็ได้ที่คุณมีอยู่ ย้ำว่าแจกฟรีนะคะ ลูกค้าไม่ต้องนำบัตรมารูดนะคะ ใครมีบัตรเครดิตการ์ดหนึ่งใบ จะได้รับเป็นแก้ว ใครมีบัตรเครดิตการ์ดสองใบ จะได้รับเป็นร่มค่ะ มีไหมคะ ใครมีมาได้เลยนะคะ หรือบิลใบเสร็จที่ซื้อของครบ สองพัน บาทขึ้นไป จะได้รับแก้วค่ะ บิลใบเสร็จนะคะที่ซื้อของครบ ห้าพัน บาทขึ้นไปก็ได้ จะได้รับเป็นร่มค่ะอะตอนนี้ใครมีมาเลยนะคะ
ครับผม
ส่วนกระเป๋า
ฮะ
ที่พรีเมียมแบบนี้ที่คุณถือแล้วดูหล่อมาก คือคุณหล่ออยู่แล้วพอถือกระเป๋าพรีเมียมแล้วยิ่งหล่อขึ้นไปอีก
มันก็จริง
เออดิฉันไม่เคยพูดโกหก
ยังไงฮะ มันต้องทำไงฮะ
มันต้องแจกค่ะ เราจะเก็บเราจะเก็บไว้ไม่ได้
แจกยังไงครับผม
ขออนุญาตค่ะ แจกให้กับลูกค้าที่ถือบัตร